สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ PrePlay นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับผม 10 ข้อดีนะครับในตัว Infinix Zero 5G ครับคือตัวนี้ครับเป็น Infinix รุ่นแรกที่วางจำหน่ายที่ Thai นะครับเป็นรุ่น 5G นะครับใช้ CPU นะครับ Dimensity นะครับซีรีส์900 ผมว่ามันแรงมากครับตัวนี้ใช้งานในการเล่นเกมถือว่าโอเคมากครับผมจะพูดถึงข้อดีข้อแรกเลยนะครับอย่างแรกผมจะพูดถึง 1 คือเรื่องราคาครับราคาที่ให้มากับสเปคที่ให้มาถือว่าคุ้มมากครับกับ CPU Dimensity นะครับผมก็คือราคาตัวนี้ 7,790 บาท อันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์กับผมครับผมจะพูดถึงข้อดีที่ผมเจอจริงๆครับในการใช้งานเผื่อเพื่อนนำไปตัดสินใจนะครับในการซื้อนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมราคาที่ไม่แพงจริงๆครับแล้วก็สเปคที่ให้มาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับตัวนี้แรม8 จิก ROM ก็เป็น ROM 128ครับผม ROM 128 จิกแล้วก็เป็น UFS ในการอ่านเขียนข้อมูลคือเวลาลงเพลงหรือว่าลงรูปภาพลงวิดีโอนะครับในคอมพิวเตอร์หรือว่าเราส่งให้เพื่อนๆครับตัวนี้ครับในการอ่านเขียนข้อมูลคือเร็วมากอันนี้ขอชื่นชมครับกับราคาที่ให้มาไม่แพงมากเลยครับคุ้มมากเลยครับกับสเปคที่ให้มา 2 ครับคุณภาพของวัสดุครับและก็ในการออกแบบครับคือสีสวยมากครับสีนี้เห็นไหมครับว่าออกแบบครับเห็นไหมจะมีนูนๆขึ้นตรงเลนส์กล้องครับและแฟลชตัวนี้สามารถเปิดได้2ตัวคือเวลาถ่ายรูปครับสีสันออกมาสมจริงมากครับเพราะว่าแฟลชมันออกมา2สีครับผมเปิดให้ดูครับ นี่ผมเปิดแฟลชนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายก็ได้เห็นครับว่าแฟลชออกมา2อันคือเวลาถ่ายรูปคือสีสันในการถ่ายคือดีมากครับเช่นผมไม่มีรูปครับผมถ่ายตอนกลางคืนผมจะเปิดแฟลชอย่างเงี้ยครับผมดู นะครับแล้วสีออกมาดีมากปึ๊บนี่ครับ นะครับออกมาคือสีสันคือคมกริบมากเพราะว่าแฟลช2ตัวช่วยงานได้ดีมากเลยครับในการใช้งานจับแล้วก็รู้สึกแข็งแรงทนทานครับวัสดุออกแบบดีมากเลยครับอันนี้ขอชื่นชมใน Infinix Zero 5G นะครับ ข้อ 3 นะครับผมหน้าจอใหญ่นะครับกับความชัดที่ให้มาผมว่ามันโอเคมากเลยเป็น Full High Def ครับหน้าจอคือรู้สึกจับแล้วหน้าจอมันสีสันสวยงามดีครับในการใช้งานแล้วก็ refresh rate ที่ให้มา 120 Hz คือทัชแล้วไหลลื่นมากครับในการเล่น Facebook เล่น IG เล่น Twitter เล่นแอปต่างๆครับคือไหลลื่นมากอันนี้ผมขอชื่นชมกับหน้าจอที่ให้มาเลยแตกต่างกับตัวเก่านะครับที่ให้มา 60 Hz แล้วมาจับตัว 120 Hz ของ Zero 5G มันคนละโลกกันเลยครับตัวนี้หน้าจอ smooth มากกับ CPU ที่ให้มาก็คือแรงมากครับในการใช้งานผมรู้สึกว่าใช้งานมาผมรู้สึกว่าผมประทับใจมากหน้าจอใหญ่และสีสันสวยงามและมันลื่นครับแต่อาจหน้าจออาจจะไม่สู้แสงแดดไปนิดหน่อยนะครับผมในการใช้งานนะครับ ผมจะพูดถึงตามผู้ใช้งานจริงครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อมานะครับข้อ 4 นะครับฟังก์ชัน X Clone นะครับก็คือเราสามารถโคลนแอปนะครับผมเป็นแอปพวกประเภทแบบว่าโซเชียลมีเดียนะครับพวกพร้อมๆกัน2 Account ครับเช่น Facebook เช่น Line ครับผมสามารถโคลนได้นะครับแต่ไม่สามารถโคลนพวกเกมพวกแอปต่างๆครับที่ไม่ใช่แอปที่เขาอยากให้โคลนนะครับก็สามารถโคลนได้เป็นบางแอปนะครับเดี๋ยวผมจะนี่ นี่ครับ X Clone นี่ครับเราก็สามารถโคลนได้ดังนี้ครับ โคลน Instagram โคลน Facebook โคลน Line หรือว่าโคลน Messenger ที่เป็น Social Network นะครับ ก็สามารถโคลนได้ประเภทนี้ครับ ในส่วนเกมไม่สามารถโคลนได้นะครับ ก็คือถือเป็นข้อดีนะครับที่ให้มาผมชอบนะครับ แล้วก็ 5 นะครับ ในการ touch ผมรู้สึกว่าการ touch ผมใช้งานในการเล่นเกม ในการใช้งานต่างๆครับ ผมรู้สึกว่าในการ touch ในการใช้งานชีวิตประจำวัน ผมยกเว้นในการเล่นเกมนะครับ ในการเล่นเกมอาจจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ แต่การใช้งานในการ touch screen เช่นดูรูป เล่น Twitter เล่น IG เล่น TikTok ต่างๆ ผมรู้สึกว่าการ touch คือไหลลื่นมาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับในการใช้งาน อันนี้ผมไม่ได้เปิดเน็ตนะครับ แต่รู้สึกว่าการ touch คือไหลลื่นจริงๆครับในการเล่นทุกอย่างใช้งานพวกแอปต่างๆครับ Google YouTube เข้ารูปภาพใช้งานกล้องผมรู้สึกว่าระหว่างที่ผมใช้งานของตัว Infinix มารุ่นเก่าครับ พวก Note 11 Pro หรือว่า Note 10 Pro เนี่ยครับผมใช้งานมาผมรู้สึกตัวนี้ครับ คือไหลลื่นสุดแล้วครับในการใช้งานนะครับ ในการ touch นะครับ รู้สึกว่า ROM จะดีขึ้นจากตัวเดิมมากๆเลยครับในการใช้งานนะครับ ต่อมานะครับในการรับคลื่นอินเทอร์เน็ต 5G ตัวนี้นะครับผมไปทดสอบแล้วครับก็คือรองรับดีมากเลยครับ ก็คือเกือบเกือบ300/300 ครับในการรองรับ 5G นะครับผมแล้วก็ในการรองรับ Wi-Fi นะครับก็สามารถรองรับ Wi-Fi เป็น 2.4 Wi-Fi 5.0 ก็สามารถรองรับเร็วทันใจแน่นอนครับในการดาวน์โหลดนะครับผมหรือว่าอัปโหลดวิดีโอหรือว่าในการเล่นพวกโซเชียลมีเดียครับคือว่าโอเคมากครับกับตัว 5G ที่ให้มานะครับผม กับตัว Infinix Zero 5G ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับกับราคานี้นะครับ ต่อมานะครับผมในการเล่นเกมนะครับผมว่ารู้สึกว่าในการเล่นเกมนะครับข้อ 7 นะครับในการเล่นเกมผมว่ามันไหลลื่นสบาย แต่ผมแนะนำว่าให้ปรับนะครับผมเป็นแค่กลางๆนะครับอย่าปรับสูงสุดนะครับในการเล่นเกมแต่ ROV เนี่ยปรับสูงสุดได้สบายครับแต่ PUBG Free Fire Map เนี่ยปรับกลางๆนะครับคือ work สุด เพราะว่าเครื่องมันจะไม่ร้อนเท่าไหร่ครับในการใช้งาน ROV เนี่ยปรับสูงได้สบาย ผมชอบมากครับมันมี game mode ด้วยนะครับในการใช้งานถือว่าโอเคมากครับหรือว่าใช้งานในการเล่นเกมถือว่าไหลลื่นครับผม แล้วก็ผมจะข้อ 8 นะครับ ผมจะพูดถึงแรมนะครับ แรม8จิกที่ให้มาของผมถือว่าคุ้มครับกับราคานี้ 7,790 บาท แล้วก็ROM นะครับ 128 จิกถือว่าในการใช้งานดีมากครับ แล้วก็มีการเพิ่มนะครับผมซิมก็คือ 2 ซิม SSD 1 ซิมก็คือสล็อตมันจะมี 3 แถวเลยครับ ก็คือดีมากครับในการเพิ่มนะครับ อันนี้ผมมันไม่ใช่ Hybrid SIM นะครับ มันเป็นแบบสล็อตแบบใหม่ที่ผมชอบมากครับ 2 ซิมใส่ได้ แล้วก็ใส่ SD card อีก 1 อันรวมเป็น 3 อย่างนะครับในการใส่คือดีมาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ ในตัว Infinix Zero ผมชอบมากคือการใส่ซิมครับ 2 ซิมกับ 1 SSD สามารถใส่ได้เลยครับผมก็คือโอเคมาก ผมชอบมากครับในการใช้งานคือสำหรับผมครับมันเพียงพอมาก ผมชอบมากครับผมเอาจริงๆ ผมชอบจริง แล้วก็ 9 นะครับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ให้มาผมรู้สึกว่าดีมากครับด้านข้างครับไม่มีเกะกะครับเวลาเรากดปุ่ม power ครับกดปุ่มเสร็จปั๊บเข้าไปยังแอปพลิเคชันเลยครับถือว่าไหลลื่นแน่นอนครับในการใช้งานนะครับผมแล้วก็เวลาเราสแกนใบหน้านะครับในการใช้งานก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผมเวลาสแกนใบหน้าโดยใช้กล้องนะครับไม่ได้ใช้อินฟราเรดอะไรมากมายนะครับอาจสแกนในที่มืดอาจจะไม่ค่อยดีครับแต่ใช้ทั่วไปในที่แบบมีแสงธรรมดาถือว่าสแกนใบหน้าถือว่าโอเคมากเลยครับระบบเสียงครับระบบเสียงถือว่าใช้งานได้โอเคมากนะครับที่สำคัญผมชอบครับคือตอนนี้รุ่นนี้ยังมีหูฟัง 3.5 นะครับสำหรับผมผมชอบมากๆเลยเวลาผมต่อในการฟังเพลงหรือว่าต่อบลูทูธในการฟังเพลงผมว่ารุ่นนี้คือโอเคมากไม่มีการ delay เลยครับในการต่อบลูทูธผมต่อกับ JBL ต่อกับ Marshall ต่อกับ Harman Kardon ถือว่าการใช้งานคือโอเคมากครับเสียงคือขับออกมาได้อย่างดีมากครับสำหรับผมวันนี้นะครับผมให้นะครับคะแนนในการใช้งานตัว Infinix Zero ผมให้ 9.2 เต็ม 10 แล้วกันเกือบเกือบจะให้ 10 แล้วเพราะว่าราคามันอาจจะแพงไปนิดแต่สำหรับผมผมว่าราคามันคุ้มมากครับคุ้มค่าคุ้มราคาแต่เห็นเพื่อนๆบางคนว่าเฮ้ยแพงไปไหม 6,900 ดีไหมผมว่า 7,790 บาทนี่แหละถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับตัว CPU บ้างตัวแรมมาให้ตัว ROM มาให้เพิ่ม SD card ได้ด้วยแล้วก็แรมแล้วก็ตัว 5G 2 ซิมครับใส่มาให้ด้วยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับที่เราจ่ายไปในราคา 7,790 บาทแล้วก็ได้จอนะครับขนาดใหญ่ด้วยแล้วก็ได้จอ refresh rate 120 Hz ด้วยครับผมว่ามันโอเคมากกับจอ 120 Hz ที่ผมชอบครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมของช่อง PrePlay วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ